ถ้าคุณกำลังมองหารถมือสองสักคันหนึ่งแน่นอนค่ะ หาง่ายหาไม่ยากมีทั่วประเทศ แต่ถามว่ารถมือสองที่คุณภาพดีและคุณมั่นใจได้นะคะ มีกี่ที่ แน่นอนค่ะ บอกเลยว่าที่น้องเอนะคะ ขายรถเดิมนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ รถของเราขายรถคุณภาพนึกถึงผู้ซื้อเป็นหลักนะคะ เหมือนเราอยากมีรถเองสักคันหนึ่งเราก็อยากได้รถสวยคุณภาพ ลูกค้าก็เช่นกันค่ะ ของน้องเอคำนึงถึงนะคะ ลูกค้านะคะว่าอยากได้รถสวยเดิมไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องเอรถมือสองนะคะ หรือว่ามาดามเอรถมือสอง วันนี้นะคะน้องเอจะพามาชมรถตอนเดียวทำงานทำเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวสี่คูณสี่ตู้ทึบคอกรั้วนะคะ หรือว่าตู้แห้งตู้เย็นนะคะ ถ้าท่านกำลังมองหารถพวกนี้อยู่มาที่น้องเอไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องเอจะพาไปชมกันค่ะ รถที่อยู่ด้านหน้านะคะของน้องเอก็ จะขายทั้งตอนเดียวสี่คูณสี่นะคะ เราก็มีให้เลือกทั้ง Mitsubishi และ Isuzu D-Max รถที่ที่น้องเอคัดมาขายจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถใช้งานน้อย เรียกได้ว่านะคะ ใช้น้อยวิ่งน้อย คุณภาพเหมือนได้ป้ายแดง แต่ราคาถูกกว่าเยอะ ที่สำคัญลูกค้ามีประวัตินะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลย โดยใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลย ไม่จำเป็นต้องดาวน์เยอะถึงจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ อย่างคันนี้นะคะ ก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่นสองพัน เองนะคะ Isuzu D-Max คันนี้พร้อมของแต่ง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถือว่าลูกค้าได้รถสวย ของแต่งก็มูลค่ากว่า ห้าหมื่น แล้ว ไม่ว่าจะเป็นล้อบันไดข้างกันชนท้าย อันนี้น้องเอใส่ให้ใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของสีรถก็เป็นสียอดฮิตเทาแลมโบกันเลย มิตซูบิชินะคะ ก็เป็นรถรุ่นหนึ่งนะคะ ที่นิยมตอนนี้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าบันไดด้านข้างของเรายังหุ้มถุงพลาสติกอยู่เลย ไม่ว่าจะภายนอกภายในเราคัดสรรมาให้ลูกค้านะคะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตรวจเจอนะคะ น้องเอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกันเลยทีเดียว นี่นะคะ สนใจคันไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ ขับผ่านไปผ่านมาเต็นท์รถเยอะมาก แต่ทำไมถึงต้องซื้อรถกับน้องเอ รถน้องเอรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ ตรวจเช็ครถ ก่อนปล่อย ไม่ว่าจะเปลี่ยนยางตั้งศูนย์เช็ค เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ เรามีบริการหลังการขาย และที่สำคัญน้องเอยังขายรถใหม่แท้ อย่างคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ หมื่นแปดพัน เอง ราคานี้พร้อมของแต่งหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ รับประกันความสวยเดิมสีเดิมนะคะ อย่างคันนี้เป็นตัวโฉมใหม่หน้าหมูป่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์ หมื่นแปดพัน เองนะคะ ลูกค้าเหมือนได้ป้ายแดงกันเลย หรือใครอยากได้ปีโฉมก่อนปี สองพันสิบแปด อย่างคันนี้ก็ไม่ สี่หมื่นหนึ่ง เองนะคะ เราคัดรถสวยมาให้ลูกค้า คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือใครอยากได้ตอนเดียว สี่คูณสี่ ใส่คอก ก็จัดให้เลยค่ะ นี่นะคะ หรือว่าขนส่งนะคะ ตอนนี้กำลังมาแรงไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบนะคะ เรามีนะคะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทเองนะคะ น้องๆสามารถเอาไปวิ่งงานแฟลตนะคะ ขนส่งต่างๆได้เลย สามารถผ่อนตัวเองได้นะคะ รถพวกนี้หาเลี้ยงครอบครัวได้ ที่สำคัญที่สำคัญของแต่งของเรายังให้มาครบชุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อบรรทุก หลังคาก็เป็นหลังคาใหม่นะคะ ตู้สูงสูงสองเมตรสิบนะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย สามแสนกว่าบาทถูกมากลูกค้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ทักกันมาได้เลยค่ะ หรือฝันใจคอกรั้วนะคะ เพลาลอย เรามีทั้ง อีซูซุ ดีแม็ก และ รีโวนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย จอดเรียงรายกันอยู่นะคะ แต่งมาให้ครบ ล้อแม็ก ล้อหลังบรรทุกนะคะ ยางมิชลินอย่างหนาเลย รองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ รีโวก็เป็น สองจุดแปด อีซูซุ ดีแม็ก ก็เป็นเครื่อง สามพัน คอกสูง สิบ ชั้นครึ่งนะคะ คอกเพลาลอยลงเล่มจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นอยากได้รุ่นไหนนะคะ ก็สามารถนะคะ ทักทายกันมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดติดตามเพจมาดามเอรถมือสองก็ได้นะคะ โทรตรงที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปด ได้เลยจ้า